สวัสดีนะครับมื้อนี้มาพบพ้อนะครับกับเซลล์เอกคือเก่านะครับมื้อนี้มาทางจังหวัดอำนาจเจริญนะครับมาส่งมอบรถเกี่ยวหนวดเขานะครับรุ่น Dc เจ็ดสิบ G Pro นะครับเป็นตัวอุ้มนะอ่าหลายคนก็สงสัยนะครับว่าลูกค้าคือเลือกนะครับออกรถในช่วงที่เป็นช่วง low season เนาะช่วงนี้เนาะนะครับเหตุผลในการออกรถช่วงนี้นะครับเซลล์เอกแนะนำถึงสี่นะครับเพราะว่าช่วงต้นต้นปีนี่นะครับจะมีส่วนลดเยอะนะครับเหมือนคันนี้นะครับก็ส่วนลดอยู่หลักแสนนะครับส่วนลดหลักแสนแล้วก็โปรก็จะเยอะนะครับ นอกจากส่วนลดหลักแสนแล้วนะครับ ลูกค้ายังจะได้ฟรีนะครับฟรีชุดบำรุงรักษาอีกปีหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ลูกค้าใหม่นะครับที่บ่เคยมีรถเกี่ยวหนวดเขาหรือรถแทรกเตอร์เลยนะครับ โดยปกติแล้วโปรเดือนอื่นๆนะครับจะสามารถดาวน์เริ่มต้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะนะครับ แต่ว่าพิเศษในเดือนนี้นะครับ เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็ยังดาวน์ได้นะครับ เป็นดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับลูกค้าใหม่นะครับ แล้วก็ยังสามารถผ่อนชำระสบายๆนะครับ โดยการผ่อนยาวๆอยู่ที่แปดปีนะครับแปดงวด แล้วนะครับลูกค้าเก่าที่ประวัติการผ่อนชำระดีนะครับก็ยังดาวน์เริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ได้เหมือนเดิมนะครับลูกค้าที่ยังเกี่ยวข้าวบ่เป็นนะครับ สามารถแจ้งเข้ามาได้นะครับเขาจะส่งช่างมาสอนหน้างานอีกที่นะครับจังไดก็ขอบคุณและก็ยินดีกับคุณวุฒิด้วยนะครับ